กอลาเกสวัสดีค่ะ ท้องทุ่งนาเขียวขจีเดือนหน้าก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะวันนี้น้องแดงก็มาที่สวนแต่เช้าเอาส้มโอมาฝากให้พ่อด้วยเวลามาสวนก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆมาฝากให้พ่อแบบนี้ทุกวัน
วัน เวลา
วันนี้น้องแดงก็มาทำงานในโซนที่ปลูกต้นง้อไว้ ง้อเป็นอะไรที่น้องแดงแทบไม่ได้ดูแลเลยแล้วก็โตเร็วมากๆ มาตัดกิ่งดูแลใส่ปุ๋ยกันหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยหลายเดือนแล้วน้องแดงปลูกง้อที่สวนหลายต้นค่ะส่วนมากก็เป็นง้อโรงเรียนตัดกิ่งออกไปต้นก็ดูโล่งขึ้นมาเยอะไหนๆก็พกเลื่อยมาแล้วก็ขอเคลียร์ต้นไม้สักหน่อยนี่น้องแดงเคยตัดไปแล้วนะคะ
น้อง พอ ใน ต้น
เพราะว่าทำเป็นเสาโซลาร์เซลล์ก็โตเร็วมากๆจนบังแสงแดดมีต้นไม้ให้ต้องเคลียร์อีกหลายต้นเลยค่ะ
แต่ ยัง
แต่ว่าก็ค่อยๆเคลียร์ไป ได้เวลาทำอาหารแล้วค่ะ ขอย่างปลาทูก่อนเลยเช้าน้องแดงเก็บมะเขือจากข้างบ้านมาด้วยมะเขือปอลูกรักบี้มะเขือแบบนี้เอามาตำส้มตำอร่อยมากลูกอ่อนลูกแก่ทำกินได้หมดทูสุกแล้วยกออกมาแล้วก็แกะเนื้อออก
เมื่อ เป็น มะ ลูก ปลา
เมนูของน้องแดงวันนี้เป็นยำมะเขือง่ายๆมะเขือใส่เนื้อปลาทูเป็นอะไรที่อร่อยมากนะ
ยำ
ยิ่งยำใส่กับมะเขือพันธุ์นี้ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกมะเขือภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าสกอ
มะ
เมนูยำมะเขือแบบนี้คนกะเหรี่ยงเรียกว่าข้าวสกอซ่าเมนูที่ชาวกะเหรี่ยงนิยมกินกันมากๆ
เป็น
แล้วก็จะมีมะเขือปลูกไว้ตามบ้านเกือบทุกบ้านเลยนะเพราะว่ามะเขือเป็นอะไรที่ปลูกง่ายแล้วก็ให้ผลไว
เพราะ
วันนี้มีแค่เมนูเดียวค่ะ แต่แค่เมนูเดียวก็กินอิ่มอร่อยมากๆแล้วข้าวเสร็จก็ขอต่อด้วยผลไม้นิดนึง
กิน
น้องแดงเอาส้มโอมา2ลูกค่ะ ลูกใหญ่ก็ให้พ่อไป ลูกเล็กน้องแดงก็เอามากินโอน่ากินมากๆ
ส้ม
น้องแดงชิมแล้วค่ะ มีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานบอกว่าอยากกินยำส้มโอ
แม่
น้องแดงก็จัดให้สิคะ ของเปรี้ยวเป็นอะไรที่ถูกใจผู้หญิงอย่างเรามากที่สุดกินได้ทุกวัน น้องแดงก็ปลูกส้มโอไว้ที่สวนเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กิน ให้ทุกอย่างค่อยๆเดินตามกาลเวลาส่วนเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเนาะ แม่บอกว่าอร่อยถูกใจมากๆ ความสุขของคนที่ได้กินอะไรอร่อยๆหน้าตาก็จะประมาณนี้ และนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆของน้องแดงที่บนดอยค่ะ